สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ Aventurine พ่อหนุ่มสูงใหญ่ขายาว โล่มีปั่นแต้มก็ดี ตัวละครธาตุจินภาพผ่านอนุรักษ์ หน้าที่หลักๆของ Aventurine เนี่ยก็จะเป็นการเสกโล่ให้กับเพื่อน แต่ถ้าหากใครปั้นสาย damage มาเนี่ยก็พอจะช่วยทำ damage เสริมให้กับเพื่อนได้อีกนิดหน่อย ถ้าหากใครทำ speed สูงๆ คุณก็ยังสามารถเอา Aventurine มาปั่นแต้ม skill ช่วยเพื่อนได้ ส่วนตัวละครจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน skill กดแล้วจะแจกโล่ให้กับทั้งทีม เป็นเวลา 3 turn ซึ่งตัวโล่เนี่ยก็คิดความหนาของโล่ตาม def ของ Aventurine ยิ่งคุณมี def เยอะโล่คุณก็ยิ่งหนา ตัวโล่เนี่ยคุณสามารถกดซ้อนได้ 2 ครั้ง เผื่อใครที่แต้มเหลือเนี่ยคุณก็สามารถกดโล่ซ้ำเข้าไปได้อีก คุณจะได้มีโล่หนาๆ จะได้ไม่ต้องโดนมอนตีตายก่อนนะ และถ้าหากคุณกลัวว่าตอนคุณเข้าไปตีมอนเนี่ยคุณจะโดนมอนที่ speed สูงซัดก่อนหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงครับ เรามี trace เม็ดขวา ถ้าหากเราเดินไปตีมอนเนี่ยเริ่มมา Aventurine จะแจกโล่ให้กับทั้งทีมเลย ซึ่งตัวโล่เนี่ยก็คืออันเดียวกันกับที่เรากด skill นั่นแหละ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงว่าจะโดนมอนตีตายก่อนที่เราจะได้เล่นนะ พรสวรรค์เพื่อนร่วมทีมของเราไม่ว่าจะใครก็ตามที่มีโล่ของ Aventurine อยู่เนี่ยจะได้รับต้านสถานะเพิ่มขึ้น 50% ขอแค่มีโล่ Aventurine อยู่ ไม่ว่าจะน้อยหรือจะมาก คุณก็ได้ต้านสถานะไปเลย 50%และถ้าใครก็ตามที่มีโล่ Aventurine โดนมอนตี Aventurine จะได้รับ stack มา 1 อัน ยิ่งโดนตีเยอะก็ยิ่งให้ stack เยอะยิ่งถ้าหากเป็นมอนที่ตีหลายเป้าเนี่ย Aventurine ก็ได้รับ stack เยอะเช่นกัน ซึ่งตอนที่ Aventurine มี stack อยู่เนี่ย Aventurine จะได้ความสามารถต้านทาน debuff ประเภทควบคุม debuff ประเภทควบคุมมีอะไรบ้าง ก็อย่างเช่น แช่แข็งพัวพันกักขังครอบงำก้าวร้าวสั่นสะเทือนรุนแรงฝันประหลาดผูกมัดหวาดกลัว จริงๆมันก็มีแค่นี้แหละ เอาง่ายๆเลยคือ debuff พวกนี้เนี่ยมันคือ debuff ที่ทำให้เราขยับตัวไม่ได้ กด skill ไม่ได้ตีปกติไม่ได้อะไรอย่างนั้นน่ะถ้าหาก Aventurine มี stack อยู่เนี่ยก็จะได้รับการต้าน CC พวกนี้มา 1 ครั้ง ซึ่งการต้าน CC นี้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งก็ต่อเมื่อผ่านไปแล้ว2 turn พรสวรรค์ยังไม่หมดแค่นี้ หลังจากที่คุณโดนโจมตีแล้วคุณได้ stack มาแล้วเนี่ย ถ้าหาก stack ที่ตัว Aventurine เต็ม 7 ปุ๊บ Aventurine จะออกโจมตีต่อเนื่องทำ damage 7 ครั้ง แต่ละครั้งเนี่ยก็จะสุ่มลงใส่มอน 1 ตัว คือถ้าหากมอนมีหลายตัวเนี่ย damage มันก็จะสุ่มๆลงไป แต่ถ้ามีตัวเดียวเนี่ยก็ลงไปเลยตัวเดียว 7 ครั้งเนาะเนาะตัว damage เนี่ยก็คิดตาม def ของ Aventurine นั่นแหละ ซึ่งแน่นอนว่า damage แบบนี้เนี่ยก็สามารถติดคีได้ ซึ่งที่บอกว่าติดคีได้เนี่ยก็คือเพราะแถม trace เม็ดซ้ายมาด้วยนะ trace เม็ดซ้ายเนี่ยถ้าหาก def ของ Aventurine มากกว่า 1,600 หน่วยมาแล้วทุกๆ 100 หน่วยที่เกินออกมาเนี่ยจะทำให้ critical ของ Aventurine เพิ่มขึ้น 2%มากสุดอยู่ที่ 48%ภาษาชาวบ้านง่ายๆเลยก็คือคุณทำ def 4,000 ครับ คุณก็จะได้ cri rate ไปเลยฟรีๆ 48%ซึ่งทำให้การโจมตีต่อเนื่อง หรือว่าถ้าไม่ตายเองเนี่ยสามารถติดคีได้ง่ายขึ้น ก็เลยจะเห็นใครหลายๆ คนไปทำ damage กันซะเยอะนะเพราะว่า def 4,000 เนี่ยโล่คุณมันก็หนาพอสมควรอยู่แล้วทำไม่ได้โดนมอนแบบย้ำๆอยู่ตัวเดียวเนี่ยโล่เองก็ค่อนข้างจะรับไหวนะ และตัว stack Aventurine เนี่ยสามารถเก็บเกินได้อยู่ที่ 10 stack สมมติคุณมี stack 6 แต้มเนี่ยคุณโดนมอนที่ตีหมู่โดนฝั่งเราที่มีโล่ Aventurine อยู่ทั้ง 4 ตัวเนี่ยก็จะบวก stack เข้าไปอีก 4 จากการโดนตี 4 เป้า รวมเป็น 10 stack ซึ่งการเก็บ stack ของ Aventurine เนี่ยเรายังมี trace เม็ดบนที่ช่วยในการเก็บ stack อีก ก็คือถ้าหากเพื่อนร่วมทีมของเราปล่อยโจมตีต่อเนื่องไปแล้วเนี่ย Aventurine จะได้ stack มาฟรีๆเลย 1 อัน ต่อ 1 ครั้งที่เพื่อนออกโจมตีต่อเนื่อง ใน 1 turn Aventurine เนี่ยสามารถเก็บ stack จากการตีต่อเนื่องของเพื่อนได้ 3 ครั้ง สมมุติคุณเล่นกับทีมที่ออกโจมตีต่อเนื่องเยอะๆเลยเนี่ยอย่างเช่นมีนาเฟยเซียวที่ออกตีต่อเนื่องกัน 5-6 ครั้งเนี่ย Aventurine ก็จะเก็บ stack จากตรงนี้ได้แค่ 3 เท่านั้น ต้องรอ Aventurine ได้ turn กลับมาอีกรอบหนึ่งก่อน ถึงจะสามารถได้รับ stack จากการตีต่อเนื่องของเพื่อนต่อได้นะ trace เม็ดบนยังไม่หมด หลังจากที่ Aventurine ปล่อยโจมตีต่อเนื่องไปแล้วเนี่ยเฮียแกจะเติมโล่ให้กับทั้งทีมตาม def ของตัวเอง ซึ่งปริมาณโล่เนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ว่ามันก็พอจะช่วยกัน damage แบบว่ามอนสกิดได้ ช่วยเป็นโล่ฉุกเฉินเวลาแบบจะโดนบอส skill ใหญ่ใส่โล่จากตรงนี้เนี่ยก็ช่วยคุณได้ดีเลยนะยิ่งถ้าหากคุณเจอบอสหรือว่ามอนข้างทางที่มันตีเป็นหมู่เยอะๆเนี่ย Aventurine ก็ได้ stack มาเรื่อยๆ เวลาทีมเราโดนตีกันหลายๆตัวเนี่ย Aventurine ก็ได้ stack พอ stack เต็มก็ออกโจมตีต่อเนื่องอีกทีนึงแล้วก็ได้โล่มาอีก ยิ่งโดนตีเยอะก็ยิ่งได้โล่ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นการเติมโล่ให้เราฟรีๆอีกด้วย เราแทบจะไม่ต้องกด skill เลยด้วยซ้ำถ้าหากคุณไม่ได้โดนมอนตีย้ำๆอยู่ตัวเดียวนะ ท่าไม้ตายกดแล้วจะทำ damage ใส่มอน 1 ตัว ซึ่ง damage เนี่ยแน่นอนว่าคิดตาม def ของ Aventurine แล้วก็จะแปะสถานะตื่นตะลึง ที่เลเวล10เนี่ยมอนจะโดน crit damage เพิ่มขึ้นอีก 15%และหลังจากที่คุณกดท่าไม้ตายไปแล้วเนี่ยคุณก็จะสุ่มได้รับ stack ของ Aventurine มาตั้งแต่1ถึง7หน่วย โชคดีหน่อยก็ได้ 7 หน่วยเลย Aventurine ก็ออกโจมตีต่อเนื่องทันที ซึ่งต้องบอกอีกครั้งว่าตรงนี้มันสุ่มนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าที่ผมเล่นมากดท่าไม้ตายไปเนี่ยถ้าไม่ได้ดวงซวยจริงๆมันก็ได้ประมาณ 3-4 stack แล้วน่ะก็ถือว่าเป็นตัวช่วยในการมาเติม stack ให้กับ Aventurine ได้ ข้อดีของท่าไม้ตายอย่างหนึ่งคือสามารถเอาไปเล่นกับตัวละครที่เล่นกับการแปะ debuff ได้ ไม่ว่าจะเป็นอาเชรอนด็อกเตอร์เรโชหรือตัวอื่นๆก็ตามแต่ผมนึกไม่ออกอะแล้วก็สามารถเอา Aventurine ไปใส่กับตัวละครพวกนั้นได้ เพื่อช่วยในการแปะ debuff ให้ตัวพวกนั้นสามารถทำ damage ได้แรงขึ้นทำ damage ได้เร็วขึ้น เทคนิคหลังจากกดไปแล้วเนี่ยจะสุ่มได้รับ buff เพิ่ม def ให้กับทั้งทีมเป็นเวลา 3 turn ซึ่งเปอร์เซ็นต์ def ที่เราจะได้เนี่ยก็ต้องสุ่มเอานะ โอกาสที่จะออกมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็น 36%รองลงมาจะเป็น 24%และจะมีโอกาสน้อยที่คุณจะได้ def 60%แต่ผมกดเล่นมาผมก็เคยได้แต่ 36%นะไม่เคยได้หรอก 60%เนี่ยเอาเป็นว่ากดแล้วมันเพิ่ม def ไปทั้งทีมแล้วกันนะโล่คุณมันจะได้หนาๆจาก skill ทั้งหมดของ Aventurine เนี่ยก็ดูจะมีแต่ข้อดีใช่ไหมแต่ข้อเสียมันก็มีอย่างเช่น skill โล่เองที่ก็พูดไปไกลๆแล้วว่าถ้าหากคุณไปเจอกับมอนที่ตีเป้าเดี่ยวแรงๆเลยเนี่ยแล้วก็โดนย้ำใส่ตัวละครเดิมบ่อยๆเนี่ยโล่ Aventurine มันก็เอาไม่ไหวเหมือนกันนะเพราะว่าพี่แกจะเติมโล่ได้เนี่ยก็ต้องรอ turn ตัวเองมาก่อนใช่ไหมหรือไม่ก็ต้องรอ stack ตัวเองเต็ม ซึ่งถ้า stack จะเต็มเนี่ยก็ต้องโดนมอนตีหลายๆเป้าหน่อย ถ้าหากโดนตีแค่เป้าเดียวเนี่ย stack มันค่อนข้างจะขึ้นช้ามาก แล้วมันจะทำให้คุณเติมโล่ไม่ทัน คุณก็อาจจะโดนมอนกระทืบย้ำๆจนตายไปได้เลยนะ แต่ถ้าคุณปั้น def มาเพียงพอปั้น speed มาเยอะเนี่ย Aventurine คุณก็ยังมีโอกาสกดโล่ทันได้ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับของคุณแล้วนะครับว่ามันจะดีจะร้ายยังไงนะ Light Cone เราจะใส่อะไรดี ดีที่สุดแรงที่สุด buff เพื่อนได้ดีที่สุด แน่นอนว่าจะต้องเป็น Light Cone ประจำตัวครับ ได้ def เพิ่มขึ้น ถ้าหากเพื่อนในทีมมีโล่อยู่เนี่ยก็ได้ crit damage เพิ่มอีก 40% ตอนที่เราโจมตีต่อเนื่องไปแล้วเนี่ยก็ยังแปะ debuff ใส่มอนให้มอนโดน damage แรงขึ้นอีก ซึ่งก็ช่วยในการแปะ debuff เพิ่มเผื่อคุณเอาไปเล่นกับทีมที่ต้องการตัวแปะ debuff อย่างเช่นอาชรอนด็อกเตอร์เรโชอะไรประมาณนั้น ซึ่งก็ไม่ต้องอัศรยาเยอะแล้วเนาะ light cone ประจำตัวนะใส่กับตัวเองยังไงมันก็ต้องดีอยู่แล้ว แต่ถ้าใครเปิดตู้ light cone ไปแล้วมันหลุด rate เนี่ยคุณก็ยังสามารถใส่ light cone หน้าเจอผ่านได้ให้ def ค่อนข้างเยอะให้อัตราสถานะเพิ่ม ซึ่งเราก็ไม่ได้ใช้อะและยังทำให้คนใส่เนี่ยมีโอกาสโดนโจมตีเพิ่มขึ้น หลังจากที่คนใส่โดนตีไปแล้วเนี่ยก็ยังได้ def เพิ่มขึ้นอีก และคนอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าได้ def เยอะมาก แล้วก็บวกโอกาสให้ Aventurine โดนโจมตีเยอะมากขึ้น มอนจะได้ไม่ต้องไปย้ำๆใส่เพื่อนคุณคนเดียวนะเพราะว่า Aventurine เนี่ยไม่ค่อยชอบมอนที่ตีเป้าเดี่ยวซ้ำๆนะหรือว่าตัว4ดาวเนี่ยถ้าคุณเอาไปเล่นกับตัวละครจำพวกอาเชรอนด็อกเตอร์เรโชเนี่ยคุณก็สามารถใส่หน้าโทปาสได้ def เพิ่มขึ้น หลังจากที่คนใส่โดนตีไปแล้วเนี่ยก็มีโอกาสแปะ dot ไฟใส่มอนด้วย ซึ่งทำให้ตัวละครที่ต้องการ debuff อย่างอาเชรอนเนี่ยสามารถเก็บ stack ได้ไวขึ้นด็อกเตอร์เรโชเองก็สามารถทำ damage ได้เพิ่มขึ้นเช่นกัน แต่ถ้าคุณไม่ได้เอาไปเล่นกับไอ้2ตัวนั้นเนี่ยผมก็แนะนำให้คุณไปใส่หน้ามีนาแทนได้ def เพิ่ม ได้ความต้านทานเพิ่มอีกทำให้ตัวเองถึกๆไปเลยจะดีกว่านะหรือใครเป็นสายงบน้อยแต่อยากทำ damage เพิ่มเนี่ยคุณก็สามารถไปใส่หน้าไฟอันนี้ได้ที่แลกได้จาก MOC นะความสามารถการทำให้ต้านสถานะเพิ่มขึ้น def ทุกๆ100 หน่วยที่มีเนี่ยจะทำให้ทำ damage เพิ่มได้อีก แต่ถ้าจะให้แรงเนี่ยก็ต้องมีขัดสูงๆหน่อยนะ และคนนี้ก็สามารถใส่ได้เช่นกันสำหรับใครที่เอาไปเล่นสาย damage นะสี่ดาวจริงๆก็ยังไม่หมดหรอกสำหรับสาย damage อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นหน้าซันเดย์ตอนเด็กอันเนี้ยนะซึ่งสามารถหาได้จากแค่ตู้กาชาเท่านั้นนะความสามารถก็ทำให้ def คนใส่เพิ่มขึ้น ทุกๆตัวละครที่มีโล่ในทีมเนี่ยจะทำให้คนใส่ทำ damage ได้เพิ่มขึ้นอีก Aventurine ที่แจกโล่เป็นหมู่อยู่แล้วเนี่ยเราก็ได้โบนัส damage จากตรงนี้ไปฟรีๆเลยนะแต่ว่าเหมือนกันครับต้องมีขัดสูงๆหน่อยไม่งั้นไม่แรงนะหรือถ้าใครที่เติม BP เนี่ยก็ใช้ light cone หน้าฮิเมโกะมีนาอันนี้ได้ def เพิ่มขึ้น กดถ้าไม่ตายแล้วทำ damage เพิ่มขึ้นอีก ซึ่งก็สามารถเอามาใช้งานได้นะแต่ว่าการที่คุณจะมี light cone นี้ขัดสูงๆได้เนี่ยผมว่าคุณก็ต้องเติม BP มาหลายรอบอยู่อะซึ่งก็ไม่น่าจะค่อยมีใครเลือก light cone อันนี้ไหมแต่คุณเติม BP คงจะเป็นเรื่องของ part อื่นมากกว่านะเพราะฉะนั้นก็ข้ามๆไป ส่วนใครเป็นผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มี light cone ทั้ง 4 ดาว 5 ดาวครับ คุณก็ใส่ light cone 3 ดาวอันนี้ไปได้แอมเบอร์ได้ def เพิ่มขึ้น ถ้าเลือดน้อยกว่า 50%เนี่ยเราก็ยังได้ def เพิ่มขึ้นอีก ซึ่งก็ต้องบอกตรงๆเลยว่า Aventurine เนี่ยคุณจะใส่ light cone อันไหนมันก็ได้หมดแหละขอแค่มันให้ def อ่ะคุณจะได้ทำโล่หนาๆทำ def ไปถึง 4,000 ง่ายๆ คุณจะได้มี crit rate จาก Trace เม็ดซ้ายแบบเต็มๆ Aventurine ของคุณเนี่ยจะได้พอช่วยทำ damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมบ้างแล้วถ้าถามว่าของร้านเฮอร์ต้าใส่ได้ไหม จริงๆมันก็ใส่ได้แล้วครับได้ต้านสถานะเพิ่มขึ้น ถ้าโดนตีตอนที่ไม่มีโล่เนี่ยก็ได้โล่ขึ้นมาอีกตามเลือด แล้วตอนมีโล่อยู่เนี่ยเราก็โดน damage ลดลงด้วย มันใส่ได้ไหมมันก็ใส่ได้นะ แต่ว่าความสามารถเนี่ยมันจะได้ผลกับแค่คนใส่อย่างเดียว เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ได้ดีขนาดนั้นน่ะสู้คุณไปใส่ light cone 4ดาวที่ให้ def เยอะๆมันจะดีกว่านะเพราะฉะนั้นก็ไปเลือกสรรกันเอาเองว่ามีอันไหนคุณก็ใส่อันนั้นไปเลยครับแต่ถ้าจะให้ดีให้แรงเนี่ยก็ light cone ประจำตัวไปเลยซึ่งถ้าพูดมาขนาดนี้แล้วไม่ขายสปอนเซอร์ก็รู้จะยังไงอยู่ เพราะฉะนั้นมาแล้วกับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ปรับลดราคา Honkai Star Rail ถูกแล้วถูกอีกถูกกว่าเดิมทุกราคา ถูกกว่าเติมเองอีกมากๆแน่นอน คุ้มสุดๆ เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้สูงสุดถึง 15% พร้อมบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเติมได้ที่เว็บไซต์และ LINE Richman Shop ได้เลย เติมเกมถูกไว ผ่อนสบาย มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ก่อนไปเรื่องอะไรต่อไป ระหว่าง Light Cone ประจำตัวกับ Eidolon 1เปิดอะไรดี ถ้าถามผมผมขอเอียงน้ำหนักไปทาง E1 มากกว่า Light Cone ประจำตัว นิดนึง ถามว่าทำไม เพราะว่า E1 เนี่ย ถ้าหากใครก็ตามที่มีโล่ Aventurine อยู่ จะได้ crit damage เพิ่มไปเลยฟรีๆ 20%และหลังจากที่อเวนกดท่าไม้ตายไปแล้วเนี่ย ก็ยังแจกโล่ให้กับทั้งทีมอีก ซึ่งโล่ก็หนาแบบเดียวกันกับ skill ของเรา มันทำให้คุณสามารถเติมโล่ได้ง่ายขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องกลัวว่าโล่คุณจะหมดระหว่างทางโดนมอนตีย้ำๆหรือเปล่า คุณสามารถกักท่าไม้ตายคุณไว้ กดไประหว่างทาง เพื่อให้คุณมีโล่ใช้จะได้ไม่โดนมอนกระทืบตายไปก่อน แถมเพื่อนคุณก็ยังได้ crit damage ฟรีๆไปด้วยสำหรับทีมที่ใช้ crit rate crit damage ในการทำ damage เนี่ย มันก็จะทำ damage ได้ง่ายขึ้น ส่วน Light Cone ประจำตัวเนี่ยมันจะเน้นหนักไปทาง damage ของ Aventurine ใช่มากกว่า พอให้ crit damage ตัวเองตั้ง 40 แจก def โคตรเยอะ ถึงจะมี debuff ทำให้มอนโดน damage แรงขึ้น หลังจากที่ตีต่อเนื่องไปแล้วเนี่ย มันก็ยังเทียบไม่เท่ากับ crit damage 20%ที่แจกให้กับเพื่อนทั้งทีม ซึ่งถ้าอ่านดูๆแล้วเนี่ยยังไงยังไง E1 มันก็ดีกว่าแหละ ซึ่งถ้าใครจะเล่นสาย damage เนี่ยผมว่า Light Cone ประจำตัวมันก็เป็นทางเลือกที่ดีกว่านะเอาเป็นว่าใครอยากให้เพื่อนร่วมทีมแรง เปิด E1 ใครอยากให้ Aventurine แรงๆเนี่ยก็เปิด Light Cone ประจำตัวไป จบ Relic ใส่อะไรดี relic เนี่ยเราสามารถใส่ได้มากมายหลากหลาย จะใส่เซตสีก็ได้ เซตยำก็ได้ จะทำเป็นโล่ล้วนๆก็ได้ จะทำเป็น damage ก็ยังได้ หรือจะทำผสมผสมกันก็ได้เช่นกัน ใครอยากได้โล่เยอะๆ คุณก็ใส่เซต Purity Palace เซต2ได้เพิ่มขึ้น เซต4ก็ทำให้เราแจกโล่ได้เยอะขึ้นอีก 20%โล่ที่เราแจกเนี่ยจะได้หนาๆ หรือใครอยากทำ damage เนี่ยก็ไปใส่เซต4 Poisoner เซต2ทำ damage ใส่ศัตรูที่ติด debuff เพิ่มขึ้น Aventurine สามารถแปะ debuff ได้จากท่าไม้ตายตัวเองอยู่แล้ว ดังนั้นผลตรงนี้ได้ใช้แน่นอน เซต4เนี่ยได้ crit rate เพิ่มขึ้น 4% crit damage เพิ่มขึ้นอีก 8 หรือว่า 12 ตาม debuff ที่เราแปะใส่มอนนะซึ่งหลังจากที่ตัวเราเองเป็นคนแปะ debuff ใส่มอนเนี่ย ตัวเอฟเฟกที่แจก crit damage เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอีก 100%ทำให้ตัว Aventurine เองเนี่ยสามารถทำ damage ได้มากขึ้น เพราะเราก็มี crit rate ที่แจกมาจากตัวเทสเมซ้าอยู่แล้ว เรามาใส่เซตนี้เราได้ crit damage เพิ่มขึ้น ก็ทำให้เราตีแรงขึ้นแบบชิวๆไปเลยนะหรือจะไปใส่เซต4โจมตีต่อเนื่องอันใหม่เซต2ได้ damage โจมตีต่อเนื่องเพิ่มขึ้น แต่ว่าตัวเซต4เนี่ยผลก็ไม่ค่อยจะได้ใช้เท่าไหร่นะเพราะว่าตีต่อเนื่องไปแล้วได้ ATK เพิ่ม ซึ่งใช่ครับ damage ทั้งหมดของ Aventurine ทำ damage จาก def เพราะฉะนั้นเซต4ตัวนี้ไม่ได้ใช้ ตัวเซตตีต่อเนื่องอันนี้เนี่ยก็เลยแนะนำว่าถ้าคุณเอาไปใส่เป็นเซตยำเอา มันจะคุ้มค่ากว่านะส่วนใครขี้เกียจฟาร์มเซต4อยากใส่ยำไปเนี่ยคุณก็สามารถใส่ได้เช่นกันครับ คุณจะยำเป็น 3 เซตที่ว่ามาเมื่อตะกี้ก็ได้2 def 2สถานะ2 def 2โจมตีต่อเนื่อง2สถานะ2โจมตีต่อเนื่องยำได้หมดเลย หรือจะยำอย่างอื่นเข้ามาก็ได้ ใส่เป็น def ยำคู่กับ speed เป็นสถานะคู่กับ speed หรือจะใส่ยำเป็น speed คู่กับ speed ก็ยังได้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย relic เซต2ที่แจก speed เนี่ยในเกมมี 2 เซตแล้ว ใครจะยำเป็น2 speed 2 speed ก็ได้เช่นกัน เผื่อคุณแบบว่าอยากให้ Aventurine คุณซิ่ง สุดใจเลยเนี่ยใส่เลยครับ ผมบอกเลยว่าได้ตีรัวๆ เอาเป็นว่าสายโล่ใส่4 Purity Palette ส่วนสาย damage ไปใส่4 Poisoner ส่วนประดับก็มีให้เลือกมากมายหลากหลาย คุณอยากจะใส่ Broken Shield ไปเอาต้านสถานะเพิ่มขึ้น ถ้าต้านสถานะถึงที่กำหนดแล้ว แจก crit damage ให้กับเพื่อนทั้งทีมอีก ก็เป็นเซต support ที่ช่วยให้เพื่อนทำ damage ได้มากขึ้น หรือใครอยากโล่หนาๆเลยเนี่ยก็ใส่เซตเบลบอกได้ ได้ def เพิ่มขึ้น ใครอยาก def เยอะๆโล่หนาๆเซตนี้เลยครับ หรือถ้าคุณเป็นสาย damage คุณก็ใส่เป็นไอเนิร์ดได้ crit rate เพิ่มขึ้น ถ้าหาก crit rate เกิน 50%เนี่ย damage ถ้าไม่ตายแล้วก็โจมตีต่อเนื่องเพิ่มขึ้นอีก ยังไงเรามี test เม็ดซ้าย ถ้าคุณทำ def ถึงเนี่ย คุณก็ได้ crit rate ฟรีๆมา 48%อยู่แล้ว base ตัวละครมี crit rate 5%รวมกันมันก็เกิน 50%อยู่แล้วครับ ยังไงเราก็ได้โบนัส damage ถ้าไม่ตายกับโจมตีต่อเนื่องจากตรงนี้ไปเลยนะ หรือจะเป็นอีกเซตหนึ่งที่เป็นเซตโจมตีต่อเนื่องจ๋าๆไปเลยอย่างดูแรน ถ้าหากคนในทีมเราโจมตีต่อเนื่องครบ 5 ครั้งแล้วเนี่ย คนใส่จะได้ damage โจมตีต่อเนื่องเพิ่มขึ้น 25%แล้วก็ได้ crit damage อีก 25%ถ้า Aventurine คุณใส่เซตนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าแรงๆตึงๆไปเลยนะ แล้วก็เหมือนกับเซต4ครับ อยากใส่เซตไหนใส่อะไรไปเลือกกันเอง เอาอันที่มันออฟรองดีที่สุดแล้วกันนะ ส่วนค่าสถานะหลักเนี่ยเสื้อแนะนำว่าใส่ def ไปก่อน เอา def โดยรวมคุณให้มันถึง 4,000 ถ้าคุณแบบว่า เอ้ย ผมทำ def เกิน 4,000 ไปแล้วครับเนี่ย คุณจะใส่เป็น crit damage crit rate ก็แล้วแต่ แต่ขอให้ def คุณมันถึง 4,000 ก่อน คุณจะได้ crit rate จากตัว test เม็ดซ้ายแบบเต็มที่เนี่ยรองเท้าแน่นอนว่าเป็น speed ครับ หรือถ้าใครตีออฟรองแล้วมันลง speed เยอะๆ แบบเยอะมากๆเนี่ย จะใส่เป็น def ก็ได้เหมือนกันนะ แต่โอกาสมันน้อยมากเลยนะ ผมว่าเอาเป็นรองเท้า speed เป็นนั่นแหละ การทำ speed เยอะเนี่ยมันมีข้อดีหลายอย่างก็คือ Aventurine คุณสามารถช่วยปั่นแต้ม skill ให้กับเพื่อนได้ ตัว test เม็ดบนเองเนี่ยก็สามารถรีความสามารถในการเก็บ stack ได้บ่อย หรือจะเป็นจากตัวพรสวรรค์ถ้าหากเรามี stack อยู่เนี่ยเราจะได้การกัน CC มา ซึ่งมันจะรีทุกๆ 2 turn ดังนั้นเราควรจะให้ Aventurine ได้ออก turn บ่อยๆ เพราะฉะนั้นรองเท้า speed เนี่ยก็เลยแนะนำมากๆ ควรจะทำ speed ให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ถ้าเอากลางๆก็ประมาณ 140 150 ประมาณนั้น หรือจะเยอะกว่านี้ก็ได้ speed เยอะย่อมดีอยู่แล้วครับ แต่ขอ def ไปถึง 4,000 นะ ลูกแก้วแบบเดียวกันเลยครับทำ def ไปถึง 4,000 ก่อน ถ้า def ไปถึง 4,000 ให้ใส่ลูกแก้ว def ไป แต่ถ้าหากถึงแล้วคุณอยากทำ damage เพิ่มเนี่ยคุณจะไปใส่ลูกแก้วจินตภาพก็ไม่มีใครห้ามคุณได้ครับ ตัวเชือกเหมือนกันอีกแล้วนะครับทำ def ไปถึง 4,000 ก่อน ถ้าไม่ถึงใส่ def แต่ถ้าหากทำถึงแล้วจะไปใส่สร้อยฟื้นฟูพลังงาน จะได้กดท่าไม่ตายบ่อยๆ ไอ้ที่มี E1 เนี่ยก็รีโล่ได้แบบรัวๆไปเลย อันนี้ก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการเลือกใส่ relic เนี่ย คุณจะต้องดูที่ stat โดยรวมคุณก่อนว่า def คุณมันถึง 4,000 หรือยัง ถ้ายังไม่ถึงใส่ def ให้หมดซะ แต่ถ้าหากถึงแล้วแล้วมันก็เกินไปค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ย คุณจะเลือกเปลี่ยนชิ้นไหนก็แล้วแต่ที่คุณมีว่าชิ้นไหนมันสวย ออฟรองมันดีตามนั้นเลยครับ ส่วนออฟรองโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการปั้น def ไปถึง 4,000 เนี่ยคุณแค่ใส่เสื้อ def ลูกแก้ว def เชือก def def โดยรวมของคุณเนี่ยมันก็จะเกิน 4,000 ไปละ ถ้าเป็น light cone 5 ดาวที่เป็นของประจำตัวหรือว่าเป็นหน้าเจอผาดอันนั้นน่ะ โดยส่วนใหญ่แค่ 3 ชิ้นนี้เนี่ย def คุณมันก็แทบจะเกิน 4,000 ไปแล้วน่ะ เพราะฉะนั้นออฟรองเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นจะต้องหา def เพิ่มก็ได้ แต่ถ้ามีติดไว้มันก็ดีกว่า แต่ถ้าให้เน้นเนี่ยให้เน้นไปที่การทำ speed ให้สูงๆก่อน อย่างที่ว่าไปตะกี้คือ 140 150 เอาให้เยอะๆเข้าไว้ อย่างต่อมาคือต้านสถานะทำไมถึงแนะนำให้ทำต้านสถานะทั้งที่โล่ตัวเองก็ให้ต้านสถานะอยู่แล้ว คือมันให้แค่ 50%ไงคุณ และแถมการกัน CC เนี่ยมันยังกันแค่1ครั้ง แล้วต้องรออีก2 turn ในระหว่าง2 turn นั่นน่ะคุณอาจจะโดนมอนแปะท่าอะไรก็ตามที่ทำให้คุณขยับตัวไม่ได้เนี่ยแล้วคุณก็โดนสแปมตีไปเรื่อยๆ แจกโล่ให้เพื่อนก็ไม่ได้ ตีต่อเนื่องก็ไม่ได้ กด ulti ก็ไม่ได้ มันร้ายแรงนะครับการที่โดน CC เนี่ย ฉะนั้นควรจะทำต้านสถานะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็เอาให้มันถึง 50% ไปเลย บวกกับตอนมีโล่ที่แจกให้อีก 50%เนี่ยรวมกันจะได้100คุณจะได้ไม่ต้องติด CC เผื่อเพื่อนคุณโดนแต่ว่าคุณไม่โดนเนี่ยคุณยังพอแจกโล่ให้กับเพื่อนจะคอยยื้อเวลาไว้ได้ แต่ถ้าใครจะไม่ทำผมศรัทธาครับ ผมสวดมนต์มาเยอะครับ ก็แล้วแต่ ส่วนที่เหลือเนี่ยอยากจะใส่เป็น cri rate cri damage ก็ได้หมดเลยนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็เน้นไปที่ cri damage จะดีกว่านะ เพราะว่า cri rate เนี่ยเรามีเยอะละจากตัว test เม็ดซ้ายนะในส่วนของ relic ก็คงจะมีประมาณนี้แหละครับ เพื่อนร่วมทีม Aventurine เป็นตัวที่แจกโล่ได้ดีขนาดนี้ ถ้าปั่น speed มาเยอะก็ปั่นแต้มได้ดี ดังนั้นถ้าถามเรื่องเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าไปได้ทุกทีม จริง ๆ ไปได้ทุกทีม โล่หนา มีแจกแต้ม มีแปะ debuff อีก ถ้ามี E1 เพื่อนก็ตีแรงขึ้นอีก ถ้ามี Light Cone ประจำตัวก็ยังแปะ debuff เพิ่มได้อีก แต่ถ้าจะเป็นทีมที่ดีที่สุดของ Aventurine เลยเนี่ย แน่นอนว่าก็ต้องเป็นทีมโจมตีต่อเนื่องอยู่แล้ว เพราะว่าจากตัวเทรสเมดบนเนี่ยที่ถ้าเพื่อนตีต่อเนื่อง Aventurine ก็ได้ stack ก็ทำให้ Aventurine gen โล่ได้เรื่อยๆ ตอนอเวนออกโจมตีต่อเนื่องไปเนี่ยก็ gen โล่ได้ทำ damage เพิ่มเติมได้ ยิ่งถ้ามี Light Cone ประจำตัวอยู่ทีมโจมตีต่อเนื่อง มีโรบิน buff ให้เนี่ยผมบอกเลยว่า damage ก็ไม่ธรรมดานะ ยิ่งถ้าเจอมอนแล้วมันได้ออกโจมตีต่อเนื่องรัวๆเนี่ยบอกเลยว่า damage เนี่ยไม่น้อยนะทีมตีต่อเนื่องเนี่ยก็เลยเป็นทีมที่ดีที่สุดสำหรับ Aventurine ต่อมาอย่างทีมที่ใช้ debuff ในการทำงานทำการ ซึ่งทีมนี้เนี่ยที่นึกออกที่เอาแบบว่า meta ตอนนี้เลยนะ ก็จะมีแค่ 2 ตัวดรเรโชกับอาเชรอนดรเรโชเนี่ยสามารถโจมตีต่อเนื่องได้ เราสามารถใช้การโจมตีต่อเนื่องมาช่วย Aventurine ในการปั่น stack ได้ แถมดรเรโชเองก็มี debuff ที่แปะจากท่าไม้ตายของ Aventurine คอยแปะใส่มอน จะได้เพิ่มโอกาสในการปาช็อคได้ยิ่งถ้าคุณมี Light Cone ประจำตัวนะ กดท่าไม้ตายทีนึงตีต่อเนื่องอีกทีนึงแปะ debuff ฟรีๆไปเลย2 debuff ดรเรโชคุณจะได้มีโอกาสปาช็อคได้บ่อยๆนะส่วนอีกตัวหนึ่งที่เล่น debuff ได้ดีเลยเนี่ยก็จะเป็นอาเชรอน คงจะไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะคล้ายๆกันเลยครับมีท่าไม้ตายแปะ debuff ได้ ถ้าหากมี Light Cone ประจำตัวก็ยังแปะ debuff เพิ่มได้อีกถึงคุณจะไม่มี Light Cone ประจำตัวเนี่ยคุณก็ยังมี Light Cone หน้าโทปาร์ตเอามาช่วยในการแปะ debuff ใส่มอนได้ช่วยในการปั่น stack อาเชรอนให้สามารถปาดได้เร็วมากขึ้น 2 ทีมนี้เนี่ยก็จะเป็นทีมหลักๆที่เราเอา Aventurine ไปลงเล่นนะแต่จริงๆในทีมอื่นมันก็เล่นได้นะครับมันก็เป็นตัวโล่ที่โล่หนาค่อนข้างจะมากเลยนะแค่ def 4,000 เนี่ยโล่มันแทบจะไม่แตกเลยนะถ้าไม่ได้โดนมอนลุมสกรรมอยู่ตัวเดียวเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเลยว่าโล่คุณจะแตกนะถ้าเอาไปเล่นกับพวก solo carry ที่ใช้แต้มเยอะๆเนี่ยเซเล่จิงลิวด็อกเตอร์เรโช เฟยเซียวอะไรอย่างนั้นเนี่ยถ้าคุณทำ speed สูงเนี่ย Aventurine ก็ช่วยปั่น stack ให้กับตัวพวกนั้นได้ ไม่ต้องมาเสียเวลากดโล่หรือว่า heal บ่อยๆให้มันเปลืองแต้มน่ะจะได้เอาแต้มไปลงกับพวกตัว damage ได้พูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยได้โปรดปั้น speed เถอะขอร้องละ def นะเอา 4,000 พอแล้วที่เหลือไปลง speed เถอะขอละนะเรื่องทีมก็คงจะมีประมาณนี้แหละ มันจะเอาอะไรวะ ก็คือตัวโล่มหัศจรรย์แจกโล่แบบอลังการงานสร้าง ปั่นแต้มได้อีก แปะ debuff ได้อีก มันไปได้ทุกทีมอยู่แล้ว โอ้โห ขอแค่คุณไม่เอาไปเจอบอสที่มันตีเป้าเดี่ยวแรงๆแล้วกัน ถ้าเป็นบอสที่มันตีหมู่หรือว่าตี 3 เป้า 2 เป้าเนี่ย โล่ Aventurine เนี่ยไหวชิวบอกเลย หมดแล้วกับ Aventurine ตัวละคร sustain สุดขี้โม้โล่หนาปั่นแต้มดี มีแปะ debuff ให้อีก แถมยังทำ damage ได้อีก โอ้ มันจะครบเครื่องอะไรขนาดนี้ผู้ชายคนนี้เนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่เปิดเถอะครับ คุณจะได้เล่นสบายๆ ใครที่เป็นสายชิลอยากเข้าเกมมาแล้วก็กด auto ให้มันผ่านๆไปเนี่ย Aventurine เนี่ยช่วยคุณผ่านได้ง่ายมาก กด auto ไปเลยไม่ต้องคิดอะไร เดี๋ยวให้มันจัดการเอง โล่พี่แกนี่เนี่ยแทบจะไม่แตกเลย ขอให้คุณปั้นตัวมันเพียงพอนะเดี๋ยวที่เหลือมันจัดการให้หมดนะคงไม่ต้องขายอวยยศไปมากกว่านี้แล้วล่ะเนอะคือก็อวยไปหมดแล้วอะเพราะฉะนั้นก็เปิดนะครับ มันดีจริงๆนะ คลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ ผิดพลาดตรงไหนไปก็ต้องขออภัยด้วย ขาดตกตรงไหนไปก็มาพิมพ์บอกกันได้ เพราะว่าผมทำแค่คนเดียวอะนะ ก็มาพิมพ์บอกกันในเมนต์ได้ ไม่ได้ว่า แต่ก็พิมพ์บอกกันดีๆแล้วกัน ผมเป็นคนอ่อนไหวนะ หมดละไม่มีอะไรจะบ่นละ ไปดีกว่า บ๊ายบาย กดไลค์กด sub ด้วย